สวนเพตาเช็คอินใหม่ของฉะเชิงเทราคาเฟ่ดี
จุด ครับ
ถ่ายรูปสวยอาหารอร่อยก็สนุก
อ่ะ เด็ก
ผู้ใหญ่มาพักผ่อนเพลินๆเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ที่ซ่อนตัวอยู่ในบรรยากาศที่เงียบสงบ
ที่ ธรรมชาติแสนร่มรื่น
นี่เลยค่ะสวนเพตาที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะที่นี่คือสวนเพตา
ที่ จัง ที่
สวนป่าธรรมชาติที่กำลังเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูกาลความสวยของดอกไม้
แห่ง
โดยเฉพาะดอกกระเจียวที่กำลังเบ่งบานสวยงามทั่วสวนบรรยากาศในสวนเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด
บรร
อากาศเย็นสบายโชยตลอดทั้งวันเหมาะกับการไปนั่งพักผ่อนสูบอากาศบริสุทธิ์หรือจะมาเดินเล่นแบบชิลๆก็ดีต่อใจไม่แพ้กันค่ะ
สู่
ที่นี่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าได้นะคะเพตาเหมาะสำหรับพาครอบครัวมาพักผ่อนเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติเด็กๆก็มีมุมให้สนุกนอกจากนี้ในสวนยังมีคาเฟ่บรรยากาศร่มรื่นนั่งจิบเครื่องดื่มสบายๆมีทั้งเมนูเบาๆอย่างสปาเกตตี้
ส่วน เดิน นอก นั่ง มี
พิซซ่า ปังอบชีส ไปจนถึงกาแฟ ชา โกโก้เย็น เครื่องดื่มเย็นๆ สดชื่นแบบเต็มที่ ที่สำคัญมีมุมให้นั่งพักผ่อนเยอะมาก นั่งจิบกาแฟใต้ต้นไม้ ชมทุ่งดอกกระเจียวบาน ฟังเสียงลมพัดเพลินๆ บอกเลยว่าผ่อนคลายสุดๆ ค่ะ สำหรับสายถ่ายรูปบอกเลยที่นี่แสงดี มุมสวย ถ่ายรูปขึ้นทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ครอบครัวหรือมาเป็นกลุ่มเพื่อน มาที่นี่บอกเลยว่าได้ภาพสวยๆ กลับไปเพียบแน่นอนค่ะท่ามกลางสายลมเย็นและกลิ่นอ่อนๆของธรรมชาติ ที่นี่สวนเพตาทุ่งดอกกระเจียวกำลังผลิบานรับสายตาทุกคู่ สีชมพูม่วงอ่อนละมุนบานสะพรั่งทั่วผืนป่าเรียงรายเป็นแนวยาวสุดสายตา เหมือนพรมธรรมชาติที่ปูไว้ให้เราเดินช้าๆ อย่างมีความสุขเลยค่ะ ดอกกระเจียวไม่ใช่แค่ความสวย แต่ยังอบอวลไปด้วยความสงบ และมีความเรียบง่ายของธรรมชาติที่โอบกอดหัวใจไว้เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาความสุขเล็กๆ ในมุมที่ไม่ต้องเร่งรีบและให้หัวใจได้พักท่ามกลางสีเขียวและดอกไม้บาน และนอกจากดอกกระเจียวที่นี่ยังมีกล้วยไม้หลากหลายพันธุ์ให้เลือกซื้อกลับไปปลูกที่บ้านด้วยนะคะ กลับบ้านอย่าลืมแวะชมและเลือกซื้อของฝากร้านค้าเครือข่ายชุมชนที่อยู่ภายในสวน มีทั้งอาหารท้องถิ่นของใช้และของที่ระลึกน่ารักน่ารักสวนเพตาเปิดให้เข้าชมดอกกระเจียวตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมไปถึงวันที่ สิบสี่ กันยา และที่สุดพิเศษคือเข้าชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะอย่าลืมนะคะ วันหยุดนี้พาครอบครัว พาเพื่อนหรือจะมาคนเดียวก็ดีมาสัมผัสธรรมชาติที่สวนเพตาด้วยตัวเอง แล้วคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนที่เราหลงรักค่ะ แล้วพบกันที่สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ